น้องขอลงนวม เราก็ต้องต่อยให้เด็ก ลงนวมให้เด็กมันดูหน่อยเด็กว่าเรามันเสียเก่าหันหลังเสีย น้องจะต่อยอะไรนะ
ไอดอลไฟห้า
ไอดอลไฟห้านะครับ
วัน
วันไหนนะ
ยี่สิบหกมกราครับ
ยี่สิบหกมกรานะครับ
ใจด้วยนะครับ
ไปที่ไหนครับที่
ที่ลุมพินีครับ
ลุมพินีนะครับถ่ายทอดเนาะ
ถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายทอดสดช่องไหนครับ
เป็นของยูทูบไอดอลไฟ
ของ YouTube ไอดอลไฟนะครับ โอเคไหน เห็นผมเห็นผมอ้วน
โหดมาก
เห็นผมอ้วนว่าผมไม่เป็นมวย
<laughs>
นี่ก็จะวอร์มทั้งหน่อยนะครับกับอาจารย์ปัจจัยนะครับ อ้าวมวยสากลเหรอ ไอเราก็นึกว่ามวยไทย บรรยากาศในค่ายมวยพีเคนะครับ เมื่อพี่น้องไป สองยก ไม่ น้องก็ไม่ถามผมเลยว่าผมไหวหรือเปล่าสองยก อ่ะชกลมหน่อยชกลม
พี่หลองเสร็จผมแน่
ชกลมหน่อยครับเออไม่ต้องชกลม วอร์มร่างกาย เจ็บความ เอาเริ่มแล้ว เอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เอาตั้งหลักตั้งหลักกันดีๆ
ว่าไป
เออไปเออไปเออไป โอเค ไอ้น้องไอ้น้องพักก่อนครับ ไอ้น้องไปม้วนปากก่อน ว่าปาก
ตายแล้วครับ
ปากก็สีแดง
สุดยอด มาช่วยเป็นยิ้มหน่อยครับ
อ่าเจอกันวันเสียเปลี่ยนชิป ใช่ไหม ใช่ไหมที่รัก
วันอะไรนะคะ
วันเสียเปลี่ยนชิป อ่ะ ครับเห็นยอมเห็นไม่ได้เลยยอมรับ เวลาอยู่ใกล้เขาก็รู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เหนื่อยอยู่หายเหนื่อยเลยเหรอ
หายเหนื่อยมีแห้งยาวๆมีแห้งยาวๆมีแห้งยาวๆมีแห้งใจมีแห้งยาวๆ
มองมองหน้ามองหน้าแล้วหายเหนื่อยเลย
เอาปากเสื้อทำหันหลังแทง หมดแล้วนะครับสั่งได้ของได้อีก เอาซ้ำหนึ่งครับเมียสวัสดีครับ